สวัสดีครับผมผมดาบตำรวจกานต์Preawarin เจ้าที่สายตรวจประจำที่พักสายตรวจบ้านพยนต์ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง สำหรับทริปนี้นะครับก็ต่อเนื่องเป็นทริปลุยภาคตะวันตกของประเทศไทย เที่ยวเมืองกาญพักที่เลคฮิฟเว่นหนึ่งคืน อันนี้เดินทางต่อครับจะไปสวนผึ้งราชบุรีเป็นทางผ่านครับ ทางผ่านริมทางวิวสวย ก็แวะ รับประทานน้ำ กาแฟกันก่อน มีบริการม้าครับม้าบริการให้ เด็กหรือคนโตขี่ วิวสวยดีครับ ราคาไม่แพง ขี่รอบใหญ่เลยครับหนึ่งรอบใหญ่ เด็กขี่ม้าไปผู้ปกครองก็ ชมบรรยากาศรอบๆฟาร์มไปครับ ฟาร์มนี้ก็มีที่พักครับแต่ไม่ได้สอบถามราคามา อันนี้เป็นน้องนนท์ครับ
อยู่เฉยๆก่อนลูก
น้องนนท์ลูกชายดาบการ อีกคนก็น้องบิ๊กหลานครับ อาทิตย์นี้ก็มากันสองคันรถประมาณสิบคนสิบกว่าคน อาทิตย์ ลุยภาคตะวันตกของประเทศไทย พักที่เล็กฮิฟเว่นหนึ่งคืนนี้กำลังเดินทางไปสวนผึ้งครับนี้มาถึงที่สวนผึ้งราชบุรีครับเป็นที่พัก เป็นที่พักแหล่งที่สองเป็นที่พักคืนที่สอง นี้เป็นหลังใหญ่ครับพักกันได้ สิบกว่าคน ก็ถือว่าโอเคครับถึงจะไม่ห้าดาวก็สี่ดาวได้ บรรยากาศทั่วๆไปวันที่ไปก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็คงจะ นักท่องเที่ยวก็น่าจะเยอะกว่านี้เพราะสถานที่ก็โอเค การต้อนรับก็ ก็ดีครับการต้อนรับก็ดี บรรยากาศรอบๆครับเป็นภูเขา นี้ครับยานพาหนะคู่ใจสองคันลุยภาคตะวันตกของประเทศไทย
รถรถรถอย่าไปพิงมากรถอย่าไปพิงมากมันเลอะ
อยู่ในระหว่างจัดเตรียมของสัมภาระ เก็บรูปภาพ ไว้เป็นที่ระลึก ชั่วโมงนี้นาทีนี้นะครับ กล้องถ่ายรูปเป็น ปัจจัยห้าของปุถุชนคนทั่วไปแล้ว นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ ที่พัก
รถรถรถอย่าไปพิงมากรถอย่าไปพิงมากมันเลอะ
คืนที่สอง นี่เข้าพักเรียบร้อยครับตื่นตอนเช้าก็จะ ลุยกันต่อ อันนี้ก็มาให้อาหารน้องต่าย กระต่ายครับมี หลายร้อยตัว น้องนนท์กำลังให้อาหารกระต่าย สวยๆครับ มีอาหารไว้บริการให้ซื้อและก็ให้กระต่าย ก็ตรงที่พักแหละครับ ที่พักคืนที่สอง ที่สวนผึ้งราชบุรี ไทยแลนด์ เด็กๆก็หนุกหนานครับผู้ใหญ่ก็มีความสุข ที่ได้เห็นลูกๆหลานๆมีความสุข คุณแม่ก็ออกแอบมองอยู่ด้านนอก บ้านไร่ใจรักอันนี้คณะทัวร์ของเราครับ หลายสิบ ชีวิต สังเกตครับคณะทัวร์ของเรามีต่างชาติด้วยผมแดงแจ๋เลย
ไม่มาเลยว่ะ
คุณแม่หน่อยก็เก็บ ภาพลูกชาย นี่ ตัวเราไม่กระจอกครับตัวเรามีลูก ทัวร์เป็นต่างชาติด้วย
โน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 ปิดประตูด้วยเดี๋ยวมันออก
น้องนนท์ ยายเล็ก ตาจิ๋วแม่หน่อย
ระวังหัวชนหน่อยเวลา
น้องบิ๊ก พ่อการเป็นคนบันทึกภาพและก็บรรยายภาพ ในทริปนี้ทริปลุยภาคตะวันตกของประเทศไทย กระต่ายอีกตัวยังไม่ได้ตายนะครับเป็นปูนปั้นรูปกระต่าย ไอ้ที่เคลื่อนไหวได้ก็เป็นกระต่ายจริง
ไม่ใช่ เรียกแบบหมาเลยอ่ะ
น้องต่ายน้องต่าย ถ่ายรูปครับ อันนี้น่าจะเป็น ฉันรักเธอแล้วก็มีภาษา ทางยุโรปครับ เมืองมองแมง นี่ย้ายแล้วครับ ออกจากที่พักแล้วมา บ้าน หอมเทียน นี่เป็นบ้านหอมเทียนครับ ก็ใกล้ๆกับที่พักที่สวนผึ้งราชบุรี ก่อนที่จะเดินทางกลับ อันนี้จะเดินทางกลับครับ เป็นวันที่สาม ก็เก็บตกเก็บติดเก็บเก็บตกเก็บเกี่ยวข้างทางครับ มีที่เที่ยวก็แวะเที่ยว แวะเที่ยวไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบครับ ดาบการลา พักผ่อนสิบวัน มาใช้ตังค์ครับ ตายหาไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ ทำบุญไปให้ก็ไม่รู้จะได้รับหรือเปล่า เราก็ใช้ตอนที่มีชีวิตแล้วครับ ได้ใช้แน่ๆ นี่กำลังดูน้องๆทำเทียนหอมอยู่ครับ หอมเทียนบ้านหอมเทียนนะครับ คือเข้าไปก็หอมเทียนครับ เขาเลยตั้งชื่อเป็นบ้านหอมเทียน ถ้าตั้งบ้านเทียนหอมมันก็จะไม่สะดุดตา ก็เลยตั้งชื่อเป็นบ้านหอมเทียน อันนี้เป็นร้านของที่ระลึกครับข้างใน ซื้อฝากซื้อใช้ ซื้อเพราะไม่รู้จะทำอะไร ซื้อเฉยๆก็ได้ครับ บอกแล้วว่าโทรศัพท์ กล้องถ่ายรูปเป็นปัจจัยที่สำคัญของปุถุชนและ ปัจจัยสิบ เดินชมสินค้าภายใน นี่ยายเล็กกำลังตรวจสอบสินค้าครับ สำหรับเป้าหมายครับที่หมายต่อไปก็ตลาดน้ำอัมพวา แม่กลอง อันนี้เป็น เป้าหมายที่สองครับ เป้าหมายต่อไปก็ตลาดน้ำอัมพวานะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามคลิปต่อไปของ ดาบตำรวจกานต์ เปรินเจ้าที่สายตรวจประจำที่พักสายตรวจบ้านพยนตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ก็ สวัสดีครับ พฤกษ พกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวาย มารายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา